สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้นะคะมาพบกันในช่วงของรายการ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิกนะคะที่เข้ามารับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของห้องสาธุชนทั่วไปนะคะ สำนักสื่อ DMZ แล้วก็ภาคนครหลวงต่างๆด้วยนะคะ ที่มารับชมรายการของเรานะคะ วันนี้ก็มีบุญอะไรใครสั่งสมบุญเข้าซูมช่องไหน เอ่อ ได้รับข้อมูลข่าวสารงานบุญดีๆนะคะ ก็พิมพ์แชทกันแชร์ข้อมูลกันได้เลยนะคะ เพื่อจะได้เป็น เอ่อ ช่องทางหนึ่งให้สมาชิกซูมเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ เอ่อ สั่งสมบุญในหลายๆช่องทางกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่ารายการ Zoom Idol เนี่ยนะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสค่ะ มารับฟังเรื่องราวของ Idol ที่เรานั้นได้เชิญกันมานะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมกันแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันเรื่องราวดีๆในชีวิตที่พวกเขาเหล่านั้นได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกท่านที่ได้มีโอกาสมารู้จัก แล้วก็มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอดมหาปูชนียาจารย์ ทำให้ชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่าพบกับคำตอบที่ถูกใจและถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะการได้มาบวชในโครงการสั้นๆค่ะ แต่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดความสุขมากมาย วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้ฟังกันนะคะ พร้อมแล้วที่จะร่วมพูดคุยกับทุกท่าน ขอต้อนรับคุณสุรเดชการนอกหรือว่าคุณป้ายนะคะ ที่ปรึกษาแผนก วี Active กองริ้วขบวนสำนักสัทธาภิบาล และที่ปรึกษาทางด้านการเงินและประกันชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณป้ายคะ ในส่วนของการ เอ่อ วี Active เนี่ยนะคะ อยากให้ เอ่อ ได้บอกคร่าวๆนิดนึงว่ามีหน้าที่อะไรในงานบุญใหญ่คะ
ครับก็คือถือธงริ้วขบวนนะครับเวลาจะมี พิธีกรรมต่างๆของวัดอย่างเช่นพระป่าหรือว่ากฐินนะครับก็คือจะมีธงริ้วขบวนของน้องๆผู้ชายถือธงผู้หญิงก็จะถือพานนะครับนำหน้าเพื่อยกใจพระพุอ่ายกยอพระพุทธศาสนาครับ
อืม โอ้โห เป็นขบวนของหนุ่มสาวชาวสวรรค์นี่เองนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการที่เรียกได้ว่าเป็น
ครับ
เอ่อ แนวหน้าเลยนะคะ ที่จะทำหน้าที่ที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มีโอกาสได้มีมาสั่งสมบุญร่วมกัน ทีนี้ต้องสอบถามก่อนที่คุณป้ายจะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายค่ะ ตอนนั้นตัวตนเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่จะเข้าวัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับก่อนที่จะเข้าวัดก็ก็คือเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปธรรมดาครับไม่ได้ เอ่อไม่ได้อะไรพิเศษเพียงแต่ว่าโดยลักษณะส่วนตัวจะเป็นคนเป็นคน โมโห ขี้โมโห
อืม
โมโหง่าย หายเร็วนะครับแล้วก็เป็นคนชอบ
อ๋อ
ชอบความสนุกสนานชอบเที่ยวเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะครับก็คือถ้าโมโหคือโมโหแรงมากเป็นคนโมโหร้าย คือถ้าดีก็คือดีดีใจหายร้ายก็คือร้ายสุดๆเหมือนกันคือไม่ยอมอะครับ
อืม โอ้โฮ อืม
<laughs> เอาเรื่องตอนวัยรุ่นนะครับ
อืม อืม เรียกได้ว่ายังไม่
แต่ว่าโดยพื้นฐาน
ค่ะ
ครับแต่โดยพื้นฐานก็คือเป็นเป็นคนจิตใจเมตตาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าโมโหขึ้นมาก็จะเป็นอีกคนละคนหนึ่งคนละ part เลยครับ
โอ้โฮ <chuckles> เหมือนว่ายังไม่สามารถ balance อารมณ์ของตัวเองได้ถูกต้องนะคะ
ครับ
อืม แล้วมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
ครับตอนนั้นจาก ที่เรียนอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นคนบุรีรัมย์แต่ว่าไปสอบเข้าโรงเรียนในเมืองที่ขอนแก่นได้แล้วก็ไปพบกับอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรคนแรกเลยนะครับที่ได้รู้จักตั้งแต่ปีประมาณปีสามเจ็ดอยู่มสี่ นะครับโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยอาจารย์วัฒนาวันจันทรกุลท่านก็ได้ชวนเข้าชมรมวัยรุ่นคุณธรรม
อืม
ให้มีการนั่งสมาธิให้ทำความดีมีพระมาแล้วก็ตักบาตร ทำกิจกรรมดีๆทำให้รู้สึกว่า อ๋อมันมีความสุขจังเลยอาจารย์พานั่งสมาธิแล้วก็ชวนมาวัดพระธรรมกายเห็นแล้ว
อืม
รู้สึกปลื้มประทับใจทำไมมีมีแต่คนจิตใจดีงดงามหน้าตาผ่องใสทั้งนั้นเลยคือไม่นึกว่าบนโลกใบนี้ยังมีแบบสถานที่แบบนี้อีกนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนั้น
อันนี้ในภาพนี่คือ ปลื้มใจกับคุณครูที่ได้ทำหน้าที่ให้กับเราได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญที่วัด
ใช่ครับคืออันเนี้ยไปไปสวดมนต์ไปบูชาเจดีย์แล้วเจออาจารย์โดยบังเอิญ
อืม
ถ้าอาจารย์เห็นผมก็เห็นหน้าท่านก็เอ๊ะคุ้นๆแต่อาจารย์ทักมาก่อนเลยสุรเดชใช่ไหมคือจำตั้งแต่อายุสิบตั้งแต่อายุสิบหกจนป่าจนตอนเนี้ยสี่สิบสี่สิบสาม
อืม อืม ค่ะ โอ้
อาจารย์ยังจำได้จำชื่อเราได้คือประทับใจมากคือกราบอาจารย์คือมีความซาบซึ้งมากที่อาจารย์ได้ให้รู้จักเส้นทาง
อืม
ของวัดพระธรรมกายครั้งแรกตอนนั้น
อืม นะคะ แล้วพอได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายแล้วมีการ เอ่อ เรียกได้ว่าฝึกฝนอบรมหรือว่าสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่านำคำสอนหรือสิ่งต่างๆที่ได้จากวัดเนี่ยค่อยๆซึมซับแล้วนำไปใช้ในชีวิตของเราอะค่ะ
คือแต่ว่าขอเล่านิดนึงได้ไหมครับคือตอนตอนนั้นนะคือเป็นครั้งแรกที่รู้จักแล้วก็หลังจากนั้นคือได้ห่างวัดมาเป็นสิบปีเพราะย้ายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพครับ
อ๋อ
แล้วได้มาเจอหายจากวัดไปสิบปีคือชีวิตมันมันแย่มากเจอแต่เรื่องเศร้าเหมือนแบกโลกไว้คนเดียวตลอดเลยมีความทุกข์มากๆจนกระทั่งได้มาทำงาน ได้เจอกับกัลยาณมิตรท่านที่สองก็คือคุณสุดเขตศรีมา
ค่ะ
ที่ทำงานนะครับแล้วจัดบ้านกัลยาณมิตรทำให้ได้รู้จักวัดได้มากขึ้น แล้วก็มีพี่อ้อยสรรัตน์ชื่นดีคือพาคือกว่าจะได้พามาวัด คนอะไรไปวัดได้เป็นทั้งวันเลยก็งงงมากตอนนั้น
อืม อืม
ไปวัดทั้งวันไปทำอะไรกันแล้วก็ไปสืบ
<chuckles> ค่ะ
ไปปฏิบัติธรรมได้ดีว่าครับ
ค่ะ คุณ คุณป้ายคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ อ่า อาจจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค้างนิดนึงนะคะ ก็ บอกว่ามีกัลยาณมิตรอีกสองท่าน เข้ามาทำหน้าที่นะคะ ในการชวนกลับมาวัดอีกครั้ง ต้องบอกว่าการกลับมาวัดอีกครั้งในครั้งนี้ของคุณ เอ่อ สุรเดชเนี่ย ต้องบอกว่ามีความสำคัญมาก เพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกหนึ่งเรื่องเลย ก็คือเรื่องราวของการได้บวชเนี่ยแหละค่ะ บวชนั้นเปลี่ยนชีวิตนะคะ ของคุณป้ายยังไงนะคะ ต้องมารอฟังนะคะว่าเราไม่ใช่แค่บวชครั้งเดียวด้วยนะคะ บวชเรื่อยๆเลย เพราะว่าเกิดความสุขค่ะ จากการที่ได้เข้ามาบวช แล้วก็ ยังมีโอกาสมาวัด ในทุกๆวันอาทิตย์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นะ นะคะ ก็ตอนนี้สัญญาณยัง ขาดหายอยู่นะคะ โอ้โห อ่ะ สมาชิกซูมคะ ตอนนี้ระหว่างรอแขกรับเชิญ นะ ใครเป็นกัลยาณมิตรท่านแรก อ่ะ ของสมาชิกซูม พอจะจำชื่อกันได้ไหมคะ นี่พอจะจำชื่อกันได้ไหม ถ้าพอจำได้นี่ให้เราพิมพ์แชทกันเข้ามาเลยนะ เราจะได้รู้สึกว่า เออ ถ้าเราไม่มีเขาเนี่ย เราจะมีโอกาสได้มาวัดพระธรรมกายไหม หรือว่าถ้าใครไม่มีแบบกัลยาณมิตร หรือว่าอาจจะเปิดเจอช่อง DMZ เนี่ย DMZ เป็นกัลยาณมิตรให้เรา หรือว่าเข้าซูมมาครั้งแรก ซูมเนี่ยแหละเป็นกัลยาณมิตรให้เรานะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น คือพูดตรงๆว่าถ้าใครไม่มีโอกาสได้มีกัลยาณมิตรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากเลยนะ กว่าที่เราจะมาหาเส้นทางนี้เจอ ถูกต้องนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย ทุกๆท่านก็ต้องมีสมา ต้องมีกัลยาณมิตรแหละ นี่ พี่ฟ้าพิมพ์มาอย่างรวดเร็ว ชมรายการตลอดนะคะ พี่ฟ้าบอกว่าพี่สาวคนแรกชวนเข้าวัด พี่สาวในการชวนเข้าวัดนะคะ อ่ะ ตอนนี้ คุณป้ายพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเรื่องราวของคุณป้ายกันต่อ คุณป้ายคะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ
โอเคค่ะ
ขออภัยด้วยครับ
อ่ะ เรามาต่อกันนะคะ ตอนนี้คุณป้ายเจอกัลยาณมิตรทั้งสองคนแล้วในการที่พาเข้าวัดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้างคะ
หมายถึงว่าเข้าวัดครั้งที่สองนี้ใช่ไหมครับ
เข้าวัดครั้งที่สองใช่ค่ะ
คือเห็นพี่สุดเขตเขาจัดบ้านกัลยาณมิตรที่ทำงาน มีพระอาจารย์มามาเทศสอนเรื่องนรกสวรรค์อะไรต่างๆ
อืม
พอเห็นมาจากวัดพระธรรมกายเราก็รู้สึกรู้สึกชอบอยู่ในใจอยู่แล้ว ค้นหามานาน พี่เขาก็ชวนเข้าไป ก็คือได้ไปฟังธรรมพระอาจารย์พานั่งสมาธิที่ทำงานทุกทุกวันพฤหัสอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ได้เกาะเกี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบิวให้บวช
อืมค่ะ
บิวให้บวช คือที่พีคคือตอนที่ได้บวชนะครับ พอเราได้บวชมาแล้วก็ได้ฝึกตัวฝึกตนนี่คือบวชครั้งแรกเมื่อปีสี่แปด
ค่ะ
คุยตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัดมาน่าจะประมาณสักชนที่ชลบุรีอะครับ
อืม
พี่เขาคุยตั้งแต่ถามพี่เขาว่าทำไมทำไมต้องบวชทำไมคือเรื่องอะไรต่างๆ ถามตั้งแต่อยู่กรุงเทพยันถึงระยองเลยตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมที่นั่น
โอ้โห
<laughs> คุยยาวคุยนานมาก
อืม
สุดท้ายพี่เขาขับรถพาไปบวชคือได้ถึงมาถึงรูปนี้ครับ
อืมคือเอ่ออะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าความตั้งใจทำไมคุณป้ายถึงอยากจะบวชอะคะ
ตอนนั้นคนต่างจังหวัดเนี่ยถ้าจะบวชต้องไปจัดงานบวชที่บ้านที่ต่างจังหวัดจัดงานใหญ่โตเสียเงินโดยใช้เหตุ
อืม
แล้วก็มีร้องรำทำเพลงกัน แล้วผมคิดว่าถ้าผมจะต้องเตรียมเงินขนาดนั้นต้องใช้ค่าใช้จ่ายเป็นแสน แล้วก็ทำงานแล้วก็หาด้วยความยากลำบากแม่ก็ยังไม่ได้มีนะตอนนั้น ก็คือตัดสินใจว่าถ้าไม่บวชตอนนั้น
อืม
ถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก่อน หรือแม่เป็นอะไรขึ้นมาก่อน เราก็พลาดไปทั้งชีวิต
อืม
ผมตัดสินใจทันทีว่ายังไงผมต้องบวชโทรไปบอกแม่เลย เตรียมเงินแค่ค่ารถให้แม่ขึ้นมา แค่นั้นแม่ไม่ต้องพูดอะไร คือผมจะบวช ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาก่อน ผมไม่สามารถบวชให้แม่นะ แม่มาเลย
อืมอืม
แค่นี้ครับ
ค่ะคุณแม่ก็มา
คุณแม่ก็มาพร้อมกับญาติหนึ่งรถตู้ที่
โอ้โอ้โห
บวชที่วัดเบญนะครับ ตอนนั้น
อืม
ปีสี่แปด
โอ้แล้วมันเป็นยังไงคะการบวชในครั้งนั้นที่บอกว่าเรานั่งคุยกับพี่ที่เป็นกัลยาณมิตรมาโอ้โหกว่าจะถึงกรุงเทพไประยองเนี่ยมันได้ความเข้าใจอะไรแล้วพอสิ่งที่เราไปบวชเนี่ยมันฝึกอะไรเราเพิ่มเติมแล้วสิ่งที่ได้มีอะไรบ้างคะ
คือพี่เขาเขาพูดว่าถ้าเราไม่บวชนะตอนนี้เกิดหนี้เราภาระหนี้เราก็ยังมีเยอะ ถ้าเราไม่บวชเราจะได้บวชตอนไหน แล้วเมื่อไหร่เราจะจะได้บวชสักที
อืม
คือถ้าเราไม่ตัดจากตรงนั้น เรามาบวชตัดสินใจเลยชีวิตอาจจะดีขึ้นก็ได้ พี่เขาก็พูดพูด แต่เราก็ยังมองไม่เห็นหนทาง เพราะว่าการที่เราไปบวชหมายถึงว่าทิ้งรายได้ทุกอย่าง เพราะมันเราทำงานเป็นประเภทเซลล์ใช่ไหมครับ การที่ไปบวชแต่ละครั้งครั้งนั่นหมายความว่ารายได้ทุกอย่างเราเป็นศูนย์ ไม่มีรายได้เลย ไม่ได้มีเงินเดือนนะ
อืม
ตอนนั้นที่ทำด้านสินเชื่อ
อืม
แต่ก็คือคิดในใจว่าไหนๆมันก็ติดลบแล้วมันติดลบอีกคงไม่เป็นไร ไปบวชแค่ประมาณช่วงสั้น
อืม
ยี่สิบเอ็ด วัน ก็เลยตัดสินใจทิ้งทุกอย่างก็คือไปบวชอย่างเดียว
อืม แล้วพอเข้ามาบวชอืม
แต่การที่ไปบวช
เป็นยังไงต่อคะ
ครับ พอเข้ามาบวชได้อยู่ในหมู่กัลยาณมิตรตอนนั้น มีหลวงน้าธนุที่ท่านเพิ่งมรณภาพไปเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
คือท่านอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยแล้วได้ไปบวชรุ่นผู้บริหารเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้บริหารเราเป็นเด็กน้อยๆแต่ว่าผู้บริหารขับรถพาเราไปบวชก็เลยก็ได้อยู่ในกลุ่มนั้นซึ่งท่านแต่ละท่านมีความรู้ความสามารถเยอะมากมายแล้วก็คุยแต่เรื่องธรรมะเรื่องบุญนั่งสมาธิมีความสุขมากแทบไม่อยากมาฉันข้าวเลย
อืม อืม
นั่งตอน นั่งตอนเช้าถึงกลางวันไม่อยากจะลุกไม่อยากจะฉันข้าวอยากจะนั่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันเป็นความสุขที่ไม่อยากจะสละจากผ้าเหลือง
อ๋อ
ตอนนั้นเลย
ค่ะ คือเกิดความสุขขึ้นภายใน
ครับ
ต้องถามในมุมมองว่า เอ๊ะ แล้วมันเสียดายไหมกับชีวิตที่แบบเลือกมาบวชกับไอ้รายได้ที่บอกตอนแรกว่าถ้าเราไม่ ไม่บวชเนี่ยทำงานน่ะรายได้มันยังมี แต่ว่าพอเรามาบวชปุ๊บมันเข้ากับรายได้เป็นศูนย์เลยตรงเนี้ย ถ้าว่าคุณป้ายมองย้อนกลับไปเสียดายไหม หรือว่าชีวิตการบวชมันแลกมาไม่ได้
คือผม คือตอนตอนที่บวชครั้งแรกผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่าชีวิตมันมันขึ้นลงไม่มีแทบไม่มีตังค์จะใช้เลยคือมันต้องหมุนใช้ขับรถพาชวนคนไปวัดก็
อื ม
มีเติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาทผมก็ควานหาในรถคันหนึ่งให้ได้ครบหนึ่งร้อยแล้วก็ขนเพื่อนๆไปวัดกัน
อืม
ถึงขนาดนั้นเลยทำทำบุญครั้งหนึ่งจะถึงหนึ่งร้อยบาทยังทำยาก
อืม อืม
มันชีวิตมันลำบากเหลือเกินแต่ก็หัวใจกัลยาณมิตรเพราะว่า ตอนนั้นก็คือไปวัดทุกอาทิตย์ไปทุกอาทิตย์จนกระทั่งได้บวช
อืม
คือไม่เสียดายเลยว่าเราไปบวชเราจะต้องเสียอะไรเพราะมันมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อืม อืม แล้วเห็นบอกว่า
มาเริ่มชีวิตใหม่
คุณป้ายไม่ได้บวชแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว คือถ้ามีเวลามีโอกาสก็คือบวชอยู่ตลอดต่อเนื่อง บวชมากี่ครั้งแล้วคะคุณป้าย
บวชมาทั้งหมดสี่ครั้งครับ
อืม
คือในใจตอนแรกว่าปีสี่แปดจะกลับมาเคลียร์ภารกิจของตัวเองแล้วก็อยากกลับไปบวชเหมือนเดิมก็คุยกับ หลวงพี่แต่ละรูปที่นั่นบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาบวชกันนะเคลียร์ไปแต่เคลียร์ไปเคลียร์มามันไม่สำเร็จสักทียิ่งยิ่งเคลียร์ยิ่งพลวันไปเรื่อยๆต้องดูแลทั้งลูกหลานทั้งแม่ทั้งอะไรทุกอย่างมัน
อืม อืม
ลำบากเยอะผมก็เลยตัดสินใจบวชช่วงสั้นบวชยาวไม่ได้แล้วก็บวชช่วงสั้นเอาตอนนั้นมีรุ่น
อ๋อ
เจ็ดพัน ตำบล
ค่ะ
เจ็ดพัน ตำบลมาก็จะเป็นตัวแทนหมู่บ้านและเป็นตัวแทนของตำบลก็ชวนชวนคนบวชชวนหลานแถวบ้านนะครับที่ต่างจังหวัดมาบวชด้วยได้หนึ่ง
อืม ค่ะ
หนึ่งรูปก็คือบวชด้วยกัน
อืม
ครับ พอพอบวชรุ่นเจ็ดเจ็ดพันตำบลเสร็จปุ๊บยังไม่พอแล้วพอมีรุ่นแสนอีกเพิ่งลาสิกขามาไม่นาน
บวชแต่ละ ค่ะ อืม
ทำงานประมาณไม่ถึงเดือนแทบจะเดือนหนึ่งหรือไม่ถึงเดือนนี่แหละครับก็ไปบวชรุ่นแสนอีกแสนแรก ก็เลยเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นอีกก็เลยลาอีกครั้งหนึ่ง ลาไปลามาก็ลาออกเลย
อืม
<laughs> รุ่นแสนแรกลาลาออกแล้วเป็นเป็นครั้งที่ที่สามใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอปีปีห้าสามตอนนั้นแสนแรกแล้วก็ต่อมาก็ปีรุ่นรุ่นปีหกศูนย์นะครับที่ที่มาที่รุ่นมสี่สี่ตอนนั้นนะฮะ
อืม อืม
อ่าก็บวชอีกก็คือชวนกันบวชแต่ละครั้งผมจะชวนบวชทำสถิติของตัวเองครั้งครั้งที่หนึ่งบวชคนเดียวครั้งที่สองบวชชวนชวนที่บ้านบวชหนึ่งคนพอครั้งที่สามรุ่นแสนแรกเนี่ยคือชวนกันทั้งหมู่บ้านบวชประมาณเจ็ดแปดคน
อืม อื้อฮือ
อ่าแล้วพอบวชครั้งที่สี่คือบวชตอนมาเป็นอาสาสมัครนะครับริ้วขบวน Reactive ก็ชวนน้องๆในแผนกก็คือบวชด้วยกันชวนกันบวชทั้งหมดเลยยกแผนกเลยก็คือประมาณสิบสามทั้งพระทั้งทั้งสามเณรนะครับ
โอ้โฮสาธุ
ปลื้มมากๆ
ทีนี้ต้องถามเลยว่าในแต่ละครั้งที่คุณป้ายได้บวชอะ ชีวิตมันดีขึ้นมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่ายังไงบ้าง ทำไมถึงแบบอยากจะบวช บวช บวชต่ออย่างเงี้ยค่ะ
บวชแต่ละครั้งชีวิตขยับขึ้นเยอะมาก
อ๋อ
พอครั้งที่หนึ่งชีวิตก็ดีขึ้นพอบวชครั้งที่สองชีวิตก็ขยับขึ้นครั้งที่สามเปลี่ยนแปลงจากระดับรายได้ของเราอะครับที่ที่หารายได้ระดับกว่าจะได้ถึง เอส มันมันยากมันไม่ได้คือพอพอบวชหลังจากนั้นมารายได้เป็นหลัก เอส ของพนักงานระดับทั่วไปใช่ไหมครับจะได้หลัก เอส มันมันยากมากๆแต่พอหลังจากศึกลาสิกขามาผมก็ทำงานใหม่ลาออกก็คือมาเริ่มหางานใหม่ทุกอย่างเลยแต่ว่าเป็นเราเป็นทำด้านด้านเซลล์ครับมันทำให้สามารถทำรายได้ได้เพียงพอกับที่เราต้องการก็คือชีวิตเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วพอครั้งที่สี่มาชีวิตก็คือเพิ่มขึ้นอีกทำให้มีอะไรต่างๆเข้ามาจากเหมือนเสมือนเป็นเสมือนเป็นคนแทบจะไม่มีอะไรเลยคือไม่สามารถจะซื้ออะไรได้ด้วยตัวเองเคลียร์ทุกอย่างพร้อมครั้งที่สี่ที่บวชมาสามารถมีได้ทุกอย่างเลยหลังจากครั้งที่สี่ครับ
อืม อืม โอ้โฮ ชีวิตพลิกเลยจากการที่ได้มีโอกาสมาบวช คือมันดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ แล้วเห็นที่บอกว่าเมื่อสักครู่มีโอกาสได้รับบุญในส่วนของ วี Active นะคะ ตรงนี้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นได้ยังไงคะ
ครับ ก็ตอนนั้นมีมีแม่แม่ชื่อว่าแม่ปุ๋ยอะครับก็คือมีท่านมีลูกอยู่แผนกริ้วขบวนเป็นทีมงานอยู่ในนั้นแล้วจัดบ้านกัลยาณมิตรตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสจัดบ้านกัลยาณมิตรด้วยท่านก็เลยชวนให้เป็นเป็นริ้วขบวนดูซิอายุตอนนั้นยังไม่เกินประมาณสามสิบ สามสิบห้า สามสิบกว่านะฮะคืออายุก็ปลายๆของนั่นแหละผมก็เลยลองลองไปคิดว่าจะไปช่วยน้องๆทำไมน้องๆเขาทำรับบุญตื่นก่อนนอนที่หลังทำได้ยังไงเราทำงานผมทำงานตั้งแต่เก้าโมงยันทุ่มสองทุ่มอ่ะไม่ไม่มีเวลาหรอกแต่ทำไปทำมากลายเป็นว่าผมได้มาดูแลริ้วขบวนได้รับบุญตรงนั้นก็คือปลื้มประทับใจมากๆครับ
อืม อื ม โอ้โฮ เป็นริ้วขบวนที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ เห็นภาพแล้วก็ต้องแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพกิจกรรมงานบุญเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความสวยงามเกิดขึ้น ตรงนี้ที่ประทับใจนอกจากการที่แบบที่คุณป้าบอกว่าได้มีโอกาสแบบทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว การที่มาฝึกในการทำหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยค่ะ มัน มันฝึก ฝึกตัวเองเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าย
จากที่เราเป็นทำหน้าที่ของผู้นำบุญแล้วก็ชวนคนข้างนอกมาวัด แล้วพอเรามาอยู่ในอาสาสมัครมันเป็นอีก part หนึ่งเลยซึ่งเหมือนเสมือนขาข้างหนึ่งเป็นอยู่เขตในเหมือนกึ่งเขตในต้องมาฝึกตัวฝึกตนทำให้เป็นบุคคล
อืม
ให้เป็นต้นบุญต้นแบบชวน ครอบครัวมาทั้งหมดเลยมาเป็นอาสาสมัครเป็นครอบครัวอาสาสมัครของแผนกเลย
ค่ะ อ๋อ อืม
มันทำให้เราได้ ฝึกใจให้กว้างมากขึ้นมีความเมตตามากขึ้นน้องๆที่มาคือวัยรุ่นแล้วยังต้องคัดอีกวัยรุ่นต้องบุคลิกภาพต้องดีบางคนยังไม่พร้อมแล้วก็ให้เขาได้ทำหน้าที่ที่เหมาะสม
อืม
นะครับแล้วกว่าจะนำเด็กๆวัยรุ่นอ่ะมาอยู่วัดมานอนวัดมาค้างวัดได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆคือผมทำงานหนักเหนื่อยแค่ไหนแต่พอวันอาทิตย์ผมไม่ได้มีวันหยุดเลยผมต้องมารับเป็นอาสาสมัครทำงานถึงวันเสาร์แต่วันอาทิตย์ผมต้องมานอนวัดตั้งแต่คืนวันศุกร์วันเสาร์อ่าวันตั้งแต่คืนวันเสาร์แล้วอะครับ
อืม อืม
คือต้องทุ่มเทจริงๆจนกระทั่งหมดแรงแทบจะสลบสลายเลย
อืม
แต่มันปลื้มทุกอย่างมันเป็นความปลื้มมันเกินคำบรรยายมากๆครับ
อืม นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบเยาวชนได้มีโอกาสมา เรียกได้ว่าใช้ความสามารถแรงกายแล้วก็กำลังใจเนี่ยในการที่จะมาช่วยงานพระพุทธศาสนา ซึ่งคุณป้ายก็เป็นส่วนหนึ่งที่คอยขับเคลื่อน ให้น้องๆได้มีแรงแล้วก็มีกำลังแล้วก็รู้ในทิศทางที่ถูกต้องในการที่จะได้มารับบุญในตรงนี้นะคะ โอ้โห เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลย เห็นบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณป้ายยึดถือมาตลอดก็คือการที่ได้มีโอกาสรักษาศีล โดยเฉพาะศีลแปดในทุกๆวันพระ ตรงนี้อยากให้คุณป้ายได้แชร์หน่อยว่าการรักษาศีลน่ะมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นยังไง ทำไมคุณป้ายถึงแบบ แบ่งจัดสรรเวลาแล้วก็ตั้งใจในการรักษาศีลแปดอะคะ
คือการรักษาศีลแปดเนี่ยคือมันครั้งแรกมันต้องมีครั้งแรกก่อนใช่ไหมครับพอลาสิกขาตั้งแต่ปีสี่แปดมาแล้วก็มีหลวงพี่หลวงพี่สุภนิมิตร ซึ่งท่านเป็นเหมือนเป็นพระพี่ชายผมเลยดูแลตอนนั้นท่านอยู่ บวชด้วยกันตอนนั้นครั้งแรกพอลาสิกขาออกมาท่านบอกว่าถือศีลแปดกันไหมแล้วทำแล้วก็ทำงานด้วยกันด้วย ผมก็คิดว่าคงไม่ได้หรอกไม่ไหวหรอกศีลแปดอดข้าวอะไรไม่ไหวลองทำดูทำไปมันเดี๋ยวมันได้ผมก็เลยตัดใจว่าลองทำดูครั้งแรกหลังจากนั้นก็คือทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อมันทำได้นี่นามันทำให้เราได้
อืม
เจอสิ่งที่ดีในเข้ามาในชีวิตแม้ช่วงชีวิตแต่ละครั้งจะเจอเรื่องราวที่แย่แค่ไหนเราก็จะมีกัลยาณมิตรที่คอย
อืม
ประคองคอยช่วยเหลือเราจากที่เราช่วยเหลือคนอื่นมีความเมตตาให้กับคนอื่นแต่เรากลับมีคนอื่นที่มาคอยช่วยเหลือเราในยามที่เราเดือดร้อนในยามที่เราลำบากมันซาบซึ้งใจมากๆจากการที่เราประพฤติปฏิบัติตนแล้วก็ถือศีลแปดตรงนี้ครับผมคิดว่าจากบุญจากตรงนี้มันช่วยประคับประคองทำให้ผมผ่านพ้นวิกฤตแต่ละครั้งมาได้อย่างน่าอัศจรรย์มากๆครับ
อืม อืมนะคะเออก็คือเรื่องราวของการรักษาศีลน่ะมันทำให้เราได้เจอคนดีๆแล้วคนดีๆเนี่ยแหละก็จะคอยประคับประคองชีวิตให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามขึ้นทีนี้ต้องถามในส่วนของการทำหน้าที่กับครอบครัวด้วยเพราะว่า อย่างที่บอกว่าคุณป้ายเนี่ยมาวัดคนแรกในครอบครัว แล้วก็พาทุกๆคนในครอบครัวมาเข้าวัดด้วยตรงนี้ทำหน้าที่ยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นจากตัวเราครับ ตอนตอนแรกที่ที่ผมมาวัดครั้งแรกนะครับคือทุกคนไม่ได้เห็นด้วยกับการที่มาวัดทำไมต้องมาวัดวัดรวยอยู่แล้ว
อืม
แล้ววัดนี้เป็นวัดของคนรวยจะมาทำไม
อืม
คือผมก็เลยพิสูจน์จากการที่บวชบวชครั้งแรกกลับมาผมเป็นคนที่ใจเย็นใจเย็นขึ้นขับรถเนี่ย ขับรถไปเวลาคนจะขับจะแซงจะไปอะไรยังไงผมอ่ะคือใจเย็นไม่เป็นไรไม่โกรธไม่โกรธไม่ด่าไม่อะไรสักนิดเลย คือเราเข้าใจว่าคนเขาก็มีเรื่องเครียดของเขาเราให้อภัยของเขาได้อะ ให้ให้ให้ได้อย่างสบายๆเลยจากปกติถ้าคนมาขับรถมามาเบียดมาแซงทำไม่ดีกับเราผมถึงขั้นที่จอดรถปาดหน้าแล้วก็จอดหยุดทำเป็นรถเสียต่อหน้าเขาได้เลยถึงขนาดนั้นื
อ ม
ถ้าโมโหคือจะขับรถชนให้มันแหลกในข้างเลยขนาดนั้นเลยนะ
โอ้โห
แต่แต่พอไปบวชมาเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นคนละคนผมใจเย็นมากๆไม่โกรธไม่อะไรไม่ว่าพูดปิยวาจาที่ตามที่วัดสอนมาเลยจน พี่สาวเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ก็พาลูก ลูกสาวลูกลูกของพี่สาวครับมาวัด
อืม
มาวัดตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งมาเป็นอาสาสมัครทั้งหมดได้แล้วแล้วก็แม่แม่ก็มาวัดด้วยเรามาบวชแต่ละครั้งแม่ก็จะมาทุกครั้งแล้วก็ของครอบครัวพี่ชายจากที่แอนตี้วัดไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรเลยก็พาครอบครัวมาวัดกันทั้งหมดเลยมีหลานตัวเล็กๆก็มาวัดกันหมดคือทุกคนให้เข้าวัดหมด
โอ้
เพราะว่า หลานมาที่วัดทำให้เขาเป็นคนดีไม่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำตัวสำเร็จเทเมาอย่างเงี้ยครับมาเป็นอาสาสมัครกันตั้งตัวให้ อยู่ในคุณธรรมความดีเขาก็เลยเห็นว่าสิ่งที่เราทำมันเกิดผลทำให้ลูกหลานไม่ได้ไป ทำสิ่งที่ไม่ดีอะครับ
อืมก็เลยมากันอย่างเห็นในภาพก็คือหลานสาวน่ารักมากๆเลยนะคะนั่งสมาธิตัวตรงเลยตอนกี่ขวบคะน้อง
ประมาณอยู่อนุบาลเองสี่ห้าขวบเองนะครับ
โอ้ เด็กอนุบาลนั่งได้ขนาดนี้คือแบบน่ารักมากๆแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยเนี่ยคือมันเป็นความปลื้มใจเนาะของเราที่มีโอกาสทำหน้าที่กัลยาณมิตรโดยเฉพาะครอบครัวเราสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่มีความสุขเป็นครอบครัวที่เข้าใจในธรรมะแล้วก็นำพาชีวิตได้อย่างถูกต้องทีนี้เลยค่ะต้องถามเอ่อว่าวัดพระธรรมกายความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยได้ให้อะไรกับคุณป้ายบ้างคะ
<laughs> ตัวเล็กๆ ผมต้องต้อง กราบงามๆเลยครับว่าวัดพระธรรมกายคือให้ชีวิตให้ชีวิตผมอย่างแท้จริงทำให้รู้ว่าเราเกิดมาทำไม เป้าหมายชีวิตเราคืออะไร จากที่เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเป้าหมายเราจะต้องดำเนินไปในทางไหนต้องเกิดมาเราต้องหาเงินหารายได้เยอะๆ
อืม
ให้รวยให้มีทรัพย์สินสมบัติมากๆแต่พอเรามาอยู่ในเส้นทางการสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายที่ได้รับเมตตาจาก ใครคนหนึ่งแล้วก็พระอาจารย์กัลยาณมิตรทุกท่านมีผลมากๆถ้าไม่มีกัลยาณมิตรจะทำให้ชีวิต ของผมไปในทางที่แย่ขนาดไหนนึก แทบจะนึกไม่ถึงเลยว่าเราจะได้พบความสุขที่แท้จริงยังไงเราต้องแบกชีวิตแบกโลกไปอีกนานแค่ไหน แต่พอเราได้หลักปฏิบัติในส่วนของการปฏิบัติตนฝึกฝนคุณธรรม เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยรู้ว่าเราจะต้องทำอะไร ครับ
อืมตรงนี้นะคะ ทีนี้อยากให้ฝากข้อคิดข้อธรรมที่คุณป้ายได้ยึดถือหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อคิดสำหรับของผมคือ คือทำความดีทำอะไรทุกอย่างคือต้นบุญต้นแบบก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ฝึกตัวเองให้มีความเมตตาให้อภัยคนสวมหัวใจพระบรมโพธิสัตว์ คือดูเหมือนมันเหมือนจะดูยิ่งใหญ่มันเหมือนดูโอเวอร์แต่มันมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงปฏิบัติอยู่ในใจของผมมาตลอดว่าเจอเรื่องราวอะไรต่างๆความไม่ไม่พอใจความทุกข์ใจอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาในชีวิตผมก็จะนึกถึง ให้เราต้องอดทนผ่านพ้นไปให้ได้โดยการสวมหัวใจพระบรมโพธิสัตว์ให้อภัยทุกคนได้บนโลกใบนี้ให้ความเมตตากับทุกคนได้ อย่างนี้ครับมันจะเป็นหลักทุกอย่างเลยเราจะไม่กังวลไม่ไม่ต้องไปโกรธเกลียดใครบนโลกใบนี้ ครับ
อืมนะคะ เหลือเวลาอีกนะคะ เห็นบอกว่าตั้งใจเลยว่าอยากที่จะชีวิตนี้ก็คือถ้าเคลียร์อะไรทุกอย่างแล้วเนี่ย อยากที่จะกลับมาบวชอีก ทำไมตรงนี้ คุณป้ายถึงอยากกลับมาใช้ชีวิตสมณะต่อ
เพราะผมไม่ได้เห็นเห็นว่าชีวิตทางโลกมันจะมีความสุขมันมีมีแต่ความเพลิดเพลินธรรมดามันไม่มีอะไรแล้วคือเราอยู่กับชีวิตทางโลกมีแต่ความอันตรายมีแต่ความ สุ่มเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราได้ไปบวชแต่ละครั้งทำให้ตอกย้ำชีวิตว่าผังชีวิตของเราคือจะต้อง บวชให้ได้ คือก่อนที่เราจะเป็นอะไรไปคือเราต้องอยู่ในผ้าเหลืองเราต้องอยู่ในผ้าเหลืองเท่านั้นมันมันเป็นความคิดที่ฝังใจตั้งแต่บวชครั้งแรกมาจะมาเคลียร์ตัวเองจนป่านนี้เราเคลียร์ตัวเองยังไม่ได้ยังไม่สำเร็จสักที แต่ด้วยอานิสงส์ผลบุญคือทุกอย่างที่ทำมามันทำให้ผมได้ ได้ได้งานได้อะไรที่ดีขึ้นสามารถจะเคลียร์ตัวเองได้ในเวลาที่ผมตั้งใจไว้อีกไม่นานก็คือจะได้กลับไปสู่ร่ม กาสาวพัสตร์สิ่งที่ผมตั้งใจไว้สูงสุดของชีวิตคนคนหนึ่งเกิดมาคือเพื่อสิ่งนี้เท่านั้นไม่อยากจะไปดำเนินชีวิตเรื่องอื่นเลยมันมันเป็นความไร้สาระสำหรับผมเองนะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นความสุขทางโลกแค่ไหนแต่แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านมีครบพร้อมทุกอย่างแล้วท่านยังสละมาทางธรรม อย่างเรามีแค่นี้ทางโลกมันจะแค่สักเท่าไหร่
อืม
แต่เรามามีความสุขในทางธรรมมันจะทำให้เราปลอดภัยทั้งโลกนี้และโลกหน้าแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรให้กับคนบนทั่วโลกอีกเยอะแยะมากมายด้วยครับ
อืมนะคะ วันนี้ได้เรื่องราวดีๆมากเลยนะคะ จากคุณสุรเดชการนอกหรือว่าคุณป้ายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ได้ข้อคิดเลยนะคะ จากคุณป้ายก็คือหลักในความมีเมตตา ต้องบอกว่ามีความเมตตาในเฉพาะช่วงนี้เนี่ย เราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเห็นทุกๆคนนะคะ เดือดร้อนหรือว่าอย่างไรเนี่ย การที่เรามีเมตตานะคะ ต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกของเราเนี่ย ก็จะทำให้สังคมนั้นน่าอยู่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ใช้หลักข้อคิดของคุณป้ายไปดำเนินชีวิตนะ เรา เราจะได้มีความสุขแบบคุณป้ายกันนะคะ วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ